ไขปริศนาเมื่อเจ้าเหมียวชอบไล่กัดข้อเท้าเรื่องชวนปวดหัวของเหล่าทาสรู้กันไหมคะว่าเมื่อแมวไล่กัดข้อเท้าเราจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้โกรธหรือเพียงแค่ต้องการเล่นแค่อย่างเดียวนะคะแต่มันกำลังบอกอะไรเราอยู่จริงๆเหตุผลที่แมวชอบไล่กัดข้อเท้าเรามีสี่ข้อหลักค่ะหนึ่งเป็นหนึ่งในสัญชาตญาณการล่าเมื่อแมวเห็นเท้าเราเดินผ่านไปมาก็เหมือนกับเหยื่อที่กำลังหลบหนีทำให้สัญชาตญาณการล่าถูกกระตุ้นโดยเฉพาะแมวที่ยังเด็กหรือมีพลังงานสูงค่ะสองบางทีก็แค่เบื่อหน่ายเมื่อแมวไม่มีกิจกรรมเพียงพอหรือของเล่นที่น่าสนใจเท้าที่เคลื่อนไหวไปมาก็กลายเป็นของเล่นที่น่าสนใจที่สุดในตอนนั้นนั่นเองสามการสื่อสารความต้องการแมวอาจกำลังบอกว่าฉันต้องการความสนใจหรือมาเล่นกับฉันสิโดยเฉพาะถ้าเราเพิ่งกลับบ้านหรือไม่ได้ใส่ใจมันมาพักใหญ่ค่ะสี่การเรียนรู้จากประสบการณ์ถ้าเราเคยตอบสนองด้วยการเล่นหรือให้ความสนใจทุกครั้งที่แมวกัดข้อเท้ามันจะจำได้ว่านี่คือวิธีดึงความสนใจที่ได้ผลแต่ก็มีสัญญาณที่ต้องสังเกตนะคะเช่นถ้าแมวกัดแรงจนเจ็บหรือทำบ่อยจนรบกวนชีวิตประจำวันอาจเป็นสัญญาณความเครียดหรือขาดการกระตุ้นที่เหมาะสมค่ะวิธีแก้ง่ายๆคือเพิ่มของเล่นที่ท้าทายจัดเวลาให้สม่ำเสมอและไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองเมื่อแมวกัดแต่ให้ความสนใจเมื่อแมวมีความประพฤติดีค่ะแล้วแมวที่บ้านทุกคนเป็นแบบนี้กันบ้างไหมคะมาแชร์เรื่องราวกันได้เลยค่ะ